สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาเจอกันอีกแล้ว เมื่อกี้เพิ่งไปตลาดมานะคะ ไปสั่งไอศกรีมกะทิสดมาไว้ เพราะว่าพรุ่งนี้เนี่ยจะมีน้องๆจากโรงเรียนมาถวายเทียนพรรษาที่วัดข้างบ้านเรานะคะ ก็เลยทำบุญวันเกิดไปด้วยเลยล่วงหน้าหลายเดือนมาก ซึ่งเดือนเกิดของเราก็คือเดือนตุลาแต่ว่ามาทำในเดือนกรกฎานะคะ นั่นแหละมีโอกาสทำก็เลยทำเลย ไปเหมาไอติมมาเป็นถัง สิบสอง กิโลกรัมนะคะ คนตักไม่มีแต่มีถ้วยไอติมให้ มีช้อนให้ มีที่ตักให้ทุกอย่าง ฉะนั้นเราก็ต้องเป็นคนไปตัก <laughs> เป็นครั้งแรกที่ว่าได้ตักไอติมให้คนเป็นร้อยเกือบสองร้อยคนเนี่ย ไปดูกันว่าพรุ่งนี้จะเป็นยังไงนะคะ วันนี้ก็จะสภาพหน้าสดนิดนึง ขออนุญาตใส่แมส <laughs> ร้อนมาก สามสิบ องศา ไม่ไหวจริง แต่ฉันสู้ค่ะทุกคน พรุ่งนี้เจอกัน สวัสดีค่ะทุกคน สภาพเพิ่งสระผมเสร็จรีบมาก คือได้ยินเสียงขบวนแห่ของน้องๆมาแล้วนะคะ เราก็แบบยังไม่ได้อาบน้ำยังไม่ได้เลยเลย จะไปทำบุญที่วัดนะคะ พอสภาพพอโอเคอยู่ แต่ไม่แน่ใจว่าจะได้ถ่ายมาเยอะหรือเปล่านะ เพราะว่าก็เดี๋ยวไปช่วยเขาตักไอติมนะ จะเก็บภาพมาฝากทุกคนแน่นอนนะคะ ไปทำบุญด้วยกันนะ รับไปได้เลยครับ ทีละคนนะ ทีละคนนะ หยิบช้อนได้เลยนะ ใครไม่เอาถั่วบอกนะคะ แม่กับน้าช่วยกันตักจ้าสภาพ เหนื่อยมาก ซุ้มขนมจีนนะคะ แล้วก็มากินไอติม เดี๋ยวขอแจกน้องก่อนนะคะ ถ้าได้ถ้าได้เดี๋ยวแบ่ง แจกไหน เดี๋ยวรอรอน้องมาหยิบเอาค่ะ ได้อยู่ค่ะได้ เดี๋ยวหนูสั่งให้ใหม่ก็ได้
อ่ากินกินเร็ว แล้วถ้วยนี้ให้ใครเนี่ยทำง่ายแท้
ผ่านช่วงยุ่งๆมาแล้วขอลองหรอก ขอลอง โอ้ยเราตักไป <laughs> โอ้ย
เอียงมือเอียงมือหน่อย
เฮ้ย นี่แหละทุกคนไม่ควรกินฝีมือพัด มันไม่ได้อ่ะ
เอียงอย่างเงี้ย เนี่ย
มือใหม่หัดตัก ไม่ได้เลย มันแข็งด้วยแหละ ตอนท้ายๆมันแข็ง
ไม่ควรทำนะ เลือด
ร้อนมาก เมื่อกี้วุ่นวายมาก คนเยอะมากเลยนะคะ ก็น้องๆมา บางคนมาสามสี่รอบ ตอนมากินได้ว่าน้องบอกว่า ทำไมรสชาติเหมือนไอติมกะทิเลย <laughs> ทุกคนไอติมกะทิค่ะใส่ถั่วด้วย แจกทุกคนถ้าเหลือก็เดี๋ยวไล่แจกเบิ้ลได้ มารับบทแม่ค้าท่านหนึ่ง แม่แม่กับน้ามาช่วยตัก <laughs> เราเป็นฝ่ายแบบ จัดแจงนะคะ เราเป็นฝ่ายตักถั่วให้ช้อนแล้วก็แจก เพราะว่าเราตักไม่ไหวข้อมือเล็ก <laughs> น้องๆเดินกลับแล้วนะคะ ที่จริงมีเยอะกว่านี้ แต่ว่าเขาอาจจะแยกย้ายกันกลับไปแล้ว บาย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 จ้าทุกคนขอบคุณครับ รีวิวไอติมนะคะ ไอติมเหลือ ขายดีมากวันนี้ แจกจ่ายไปประมาณห้าหกถุงแล้วเนี่ย เราใส่กล่องกลับบ้านไปแล้วนะคะ น้องมาไม่ครบก็เลยเหลือ ของเราเองถ้วยสุดท้าย หมดถังสิบสองกิโล ตรงท้ายๆ ตรงก้นๆถังมันแข็งมากเลยอะตักยากมาก แต่ว่าหมดถังแล้ว เกลี้ยงไปเลยจ้า ขายหมดแล้ว ขายหมดแล้ว มาถึงบ้านแล้วค่ะทุกคนหลังจากที่แจกไอศกรีมกะทิสด หมดถังนะคะ ก็มันเหลือแจกแบบแบ่งใส่ถุง แบ่งใส่กล่องแจกทุกคนไปได้คนละถุงสองถุงไปนะคะ คนที่มาช่วยคุณยายคุณป้าต่างๆที่มาช่วยนะคะ ก็ได้กันไปทุกคนที่แรกอะเรากังวลว่ามันจะไม่ครบ เพราะว่าเหมือนเราอะไปคุยกับเขาว่าอยากได้ไอศกรีม แล้วเขาเสนอมามีอยู่สามไซส์นะคะ ก็คือมี หนึ่งพัน บาท สองพัน บาท แล้วก็ สามพัน บาท แล้วเรารู้สึกว่า สองพัน อะเขาบอกว่ากินได้ประมาณ สามร้อย คน แล้วเรารู้สึกว่ามันเยอะไป แล้วแบบเผื่อคนไม่กินคนอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็เลย คิดว่า เอ๊ะ หรือว่าเราจะเอา หนึ่งพัน แต่ว่า หนึ่งพัน ก็กลัวมันจะน้อยไปอีก กังวลว่าเดี๋ยวเผื่อคนมาอะไรอย่างเงี้ย กลัวมันไม่ครบนะคะ ก็เลยถามเขาว่ามีขนาด หนึ่งพันห้าร้อย ไหม แล้วเขาก็เลยบอกว่ามีเป็น สิบสอง กิโลนะ เราก็เลย อ่ะโอเคมานะคะ เป็น หนึ่งพันห้าร้อย บาท สิบสอง กิโล <laughs> แมลงหวี่ นั่นแหละค่ะ ก็พอดีครบจำนวนเด็ก เราไม่ได้เป็นคนตัก เพราะว่าไอติมมันแข็ง แล้ว <laughs> มือเราคือไม่ไหว คือไปลองมาแล้ว สภาพก็คือไม่ได้ แล้วน้องๆก็คือมากันเต็มมาก แล้วก็แบบ มันไม่ทันจริงๆ ก็เลยไปช่วยแบบว่าตักถั่วใส่ช้อน แล้วก็เป็นฝ่ายประชาสัมพันธ์แทน เป็นฝ่ายใช้เสียงนะคะ ว่าแบบ อ่า กินแล้วทิ้งให้เรียบร้อยนะ ใครยังไม่ได้กินมานะ ใครอยากเติมมานะ อะไรอย่างเงี้ย เป็นฝ่ายใช้เสียงนะคะ ไปร้านเราขายดีมาก เป็นการทำบุญล่วงหน้าไว้อายุ ยี่สิบ ปีนะคะ ปีนี้ก็เลยเริ่มทำบุญมา แต่เราจะมีสิ่งที่จะไปทำอีกนั่นคือการบริจาคเลือดนะคะ ไปช่วงบ่ายๆเที่ยงๆอะไรอย่างเงี้ยจะไปบริจาคเลือดที่โรงพยาบาล วันทำบุญมาก หวังว่าทุกคนที่ดูคลิปนี้นะคะ กดไลค์ให้ภัทรแล้วก็กด subscribe ให้ภัทรเนี่ย ขอให้ทุกคนได้บุญกันทั่วหน้านะจ๊ะ สาธุ ถึงโรงพยาบาลวันบริจาคเลือดแล้วนะคะ บัตรคิว สิบเก้า กับ สิบเจ็ด ใบ สิบแปด มันหายไปไหนไม่รู้ เขาบอกว่าขั้นตอนแรกก็คือกรอกใบสมัคร ต่อมานะคะ รอเจ้าหน้าที่เรียกคิว แล้วก็ถือใบสมัครเข้าไปแล้วก็ไปตรวจเลือดใดๆกับเจ้าหน้าที่ ความรู้สึกก่อนบริจาคเลือด <laughs> ไม่เหงา เพราะว่ามีแม่มาบริจาคเป็นเพื่อนนะคะ วันนี้หาแนวร่วม ตอนครั้งแรกที่ภัทรบริจาคก็คือเมื่อปีที่แล้วที่บริจาคคนเดียวนะคะ ครั้งแรกเข้าไปเดี่ยวๆเลยบริจาคที่อังกฤษแต่ว่ามาที่ไทยครั้งแรก วันนี้กับคุณแม่นะจ๊ะ มากันหมดจริงๆ มีทั้งแม่ทั้งพ่อ มีน้ามาด้วยนะคะ ขึ้นเขียง อยู่โรงพยาบาลนะคะ เสียงข้างนอก เสียงรอบข้างก็จะเป็นแบบอย่างนี้แหละ ขณะนี้โรงพยาบาลหล่มสักขาดแคลนเลือดทุกหมู่เลยนะคะ มาบริจาคกันเยอะๆนะทุกคน ไปเช็คมาแล้วนะคะ เมื่อกี้ค่าเลือดได้ สิบสองจุดหก เกือบไม่ผ่าน แต่ว่าบริจาคได้ พักผ่อนให้เพียงพอก่อนมาบริจาคนะคะทุกคน <laughs> แต่บริจาคให้น้องเป็นคนรู้จักกันนะคะ เขาเป็นโรคโลหิตจาง ก็เลยบริจาคให้น้องเขา